สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณญาดา บุญร่มเย็นนะคะ รหัสนิสิตหกแปดศูนย์สองศูนย์สามเก้าเก้านะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Instagram นะคะ
ค่อยนับตัวเอง อืม
โอเคนะคะ โดย Instagram ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเควิน ซิตตอม และไมค์ เคลเกอร์นะคะ ที่เดิมคือแอปพลิเคชันที่ชื่อ Birch ที่มีฟีเจอร์หลากหลาย แต่ภายหลังปรับเปลี่ยนโดยเน้นไปในการแชร์รูปวิดีโอความนิยมของผู้ใช้งาน และเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ โดยจุดเริ่มต้นนะคะ ในช่วงแรกแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Birch มีฟีเจอร์ค่อนข้างซับซ้อน การพัฒนาเควินและไมค์ เคเตอร์นะคะ พบว่าผู้ใช้งานและฟีเจอร์แชร์รูปภาพจำนวนมาก จึงเปลี่ยนปรับแอปพลิเคชันให้ง่ายขึ้น และเน้นในการแชร์รูปและวิดีโอค่ะ ค่ะ โดยวิธีการใช้ของ Instagram นะคะ ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยการสมัครบัญชี แล้วเริ่มโพสต์รูปหรือวิดีโอลงในหน้าฟีด สร้างสรรค์เนื้อหาในรูปแบบวิดีโอสั้นๆ รีล หรือแชร์เรื่องราวในแต่ละวันผ่านสตอรี่ของของตัวเรานะคะ สามารถตกแต่งโพสต์ด้วยฟีเจอร์ ใส่คำบรรยาย ติดแท็กเพื่อนและสถานที่ หรือเลือกที่จะแชร์เนื้อหาของคุณให้ผู้ติดตามเราได้เห็นกันนะคะ